ประกาศิตจอมมารตอนที่สี่สิบห้า ย้อนกลับไปเมื่อสิบหกปีก่อนหน้านี้ สิบหกปีแห่งความหลัง อินเมิ่งมีทะเลสาบมากมายป้อมบงกชวิหารเซียนของสกุลเจียงแห่งอินเมิ่ง ตระกูลผู้บำเพ็ญเพียรที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งประจำท้องที่นี้ก็ตั้งอยู่ริมทะเลสาบเช่นกันหากออกเดินทางจากท่าเรือของป้อมบงกชพายตามน้ำไปไม่นาน จะพบบึงบัวขนาดมหึมานามว่าทะเลสาบบงกชซึ่งมีอาณาเขตหลายร้อยลี้ใบใหญ่สีหยกและดอกสีชมพูชูช่อสูงชนบ่าเฉียดหัวกันไปมา ลมทะเลสาบรำเพยพาดอกใบให้ไหวเอ็นราวกับกำลังผงกหัวซ้ำๆท่ามกลางบรรยากาศสดชื่นงามตายังแฝงไว้ซึ่งความใสซื่อบริสุทธิ์อยู่หลายส่วน ป้อมบงกชต่างกับวิหารเซียนตระกูลอื่นซึ่งไม่กินอาหารจากควันหุงต้มของมนุษย์ ปิดประตูใหญ่แน่นสนิทและไม่อนุญาตให้คนธรรมดาล่วงล้ำระยะหลายลี้โดยรอบ ด้วยท่าเรือหน้าประตูใหญ่ของวิหารเซียนแห่งนี้มักคร่ำคราด้วยแผงขายผักบัวกระจับรวมถึงขนมอบสารพัดสารพัน ลูกแห้วบ้างเป็นต้นบรรยากาศคึกคักเป็นอย่างยิ่งลูกหลานชาวบ้านในละแวกนี้สามารถเดิน สูดน้ำมูกลอบเข้ามาแอบดูการฝึกกระบี่ในสนามฝึกของป้อมบงกชแม้ใครมาพบเห็นก็ไม่ถูกดุว่าบางครายังเล่นกับพวกลูกหลานสกุลเจียงได้ด้วย สมัยเว่ยอูเชียนยังเด็กมักมายิงว่าวริมทะเลสาบบงกชเป็นประจำ เจียงเฉิงจ้องว่าวของตัวเองตาเขม็งคอยชำเลืองมองว่าวของเว่ยอูเชียนอยู่เป็นระยะว่าวของเว่ยอูเชียนลอยสูงเลี้ยวแต่เจ้าตัวยังไม่มีทีท่าว่าจะน้าวสายธนูสักทีเพียงยกมือขวาป้องเหนือหว่างคิ้วแหงนหน้ายิ้มเหมือนรู้สึกว่ายังไม่ไกลพอ พอเห็นว่ากำลังจะลอยออกนอกระยะตนมั่นใจว่าสามารถยิงโดนเจียงเฉิงก็ขบกรามคว้าลูกธนูขึ้นพาดตามด้วยน้าวสายขนนกสีขาวพุ่งดังฟิว ว่าวที่วาดรูปปีศาจตาเดียวถูกลูกธนูยิงทะลุลูกตาจนว่องลงมาหัวคิ้วเจียงเฉิงถึงค่อยคลายปมโดนแล้วจากนั้นเขาก็พูดว่าเจ้าของเจ้าลอยไปตั้งไกลจะยิงโดนหรือเว่ยอูเชียนกล่าวว่าก็ลองถ่ายดูสิ เว่ยอูเชียนดึงลูกธนูออกมาหนึ่งดอกตั้งสมาธิเล็งน้าวจน น้าวสายจนสุดแล้วพายมือโดยพลันโดนฟึบเอาคิ้วเจียงเฉิงขมวดมุ่นอีกคราก็เก้นเสียงขึ้นจมูกดังฮือเด็กหนุ่มทั้งกลุ่มจึงลดคันธนูลงและวิ่งไปเก็บว่าวเพื่อจัดอันดับว่าวที่ตกอยู่ไกลสุดหมายความว่าฝีมือแย่สุดไม่ใช่ไกล ว่าวที่ตกอยู่ใกล้สุดหมายความว่าฝีมือแย่สุดคนมีชื่อรั้งท้ายทุกครั้งคือศิษย์น้องผู้มีอาวุโสเป็นลำดับหก เจ้าตัวถูกหัวเราะเยาะฮิฮิฮ่าฮ่าคำรบหนึ่งเช่นเคยแต่ก็หน้าหนาจนไม่สะทกสะท้านสักนิดว่าวของเว่ยอูเชียนตกอยู่ไกลสุดที่ตามมาติดๆก็คือว่าวของเจียงเฉิง ซึ่งได้อันดับสองทั้งสองคนจึงขี้เกียจไปเก็บว่าวครั้นกลุ่มเด็กหนุ่ม พุ่งเข้าไปในทางเดินบงกชก้าวโค้งที่สร้างไว้เหนือผิวน้ำและขณะกระโดดโจนทะยานหยอกล้อกันดรุณีร่างอรชรสองนางก็พลันปรากฏกายทั้งสองสวมชุดสาวใช้ติดอาวุธและพกกระบี่สั้นสาวใช้ตัวสูงถือว่าวหนึ่งตัวและลูกธนูหนึ่งดอกยืนขวางหน้าพวกเขาไว้พร้อมถามเสียงเย็นว่านี่เป็นของใคร เมื่อพวกเด็กหนุ่มเห็นสตรีสองนางนี้ก็อุทานในใจว่าบรรลัยแล้วเว่ยเชียนกับรูปคำและกล่าวออกมาว่าของข้าเอง สาวใช้อีกนางเค้นเสียงว่าเจ้าช่างซื่อสัตย์นะพวกนางแหวกออกสองข้างแหวกทางออกสองข้างสตรีชุดม่วงพกกระบี่ติดตัวนางหนึ่งก็เดินออกมาจากด้านหลังสตรีนางนี้มีผิวขาวผ่อง รูปโฉมงามล้ำคิ้วตาแฉลมทว่าแฝงแววคมกริบมุมปากคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มท่าทางเหยียดหยันผู้อื่นโดยธรรมชาติเหมือนเจียงเฉิงไม่มีผิดมั่นเอวของนางคอดเกี่ยว ชุดม่วงพริ้วไหวทั้งใบหน้าและมือขวาที่กุมด้ามกระบี่ดูประหนึ่งหยกอันเย็นเยียบนิ้วชี้มือขวาสวมแหวนประดับพลอยสีม่วง เจียงเฉิงเห็นนางก็เผยยิ้มกว้างร้องเรียกว่าท่านแม่เด็กหนุ่มเหลือต่างกล่าวอย่างนอบน้อมว่า อีฮูหยิน อีฮูหยินคือมารดาของเจียงเฉิงมีนามว่าอีจื้อเหยียนแม่นอนว่านางเป็นฮูหยินของเจียงเฟิงเหมียนในตอนแรกยังเคยเป็นผู้บำเพ็ญเพียรร่วมสำนักกับเขาอีกด้วย ตามหลักแล้วคนเรียกนางว่าเจียงฮูหยินแต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดทุกคนเรียกนางว่าอีฮูหยินกันมาตลอดบางคนเดาว่าเพราะอีฮูหยินมีนิสัยแข็งกร้าวจึงไม่ยินดีใช้แส้ของสามีซึ่งสำหรับเรื่องนี้สองสามีภรรยาไม่ได้ขัดแย้งกันแต่อย่างใด อีฮูหยินกำเนิดในสกุลอีแห่งเหมยซานอันยิ่งใหญ่เลื่องชื่อนางเป็นลูกคนที่สามจึงเรียกอีนามว่านายหญิงสามอีฉายานามในลัทธิเซียนเหมินก็คือแมงมุมม่วง ซึ่งเพียงเอ่ยก็ชวนให้คนกลุ่มใหญ่เริ่มเกรงกลัวแล้วสมัยยังเป็นดรุณีน้อยนางมีนิสัยใจคอเย็นชาและเข้มงวดไม่ชอบสุงสิงกับใครยามคบค้ากับผู้อื่นก็มิใคร่ประจบเอาใจหลังจากแต่งงานกับเจียงเฟิงเหมียนนางออกลาดตระเวนราชการตลอดทั้งปีไม่ค่อยชมชอบใช้ชีวิตในป้อมบงกชแห่งสกุลเจียงสักเท่าไหร่ ไม่หนำซ้ำที่พักของนางในป้อมบงกชยังแยกกับเจียงเฟิงเหมินโดยครอบครองอาณาบริเวณต่างหากข้างในนั้นสามารถอยู่กันแค่นางกับญาติจำนวนหนึ่งซึ่งพามาจากสกุลอีดารุณีสองนางนี้มีนามว่า จินจูกับอินจูต่างเป็นสาวใช้คนสนิทที่คอยติดตามรับใช้นางมิเคยห่าง อีหูหยินตวัดสายตามองเจียงเฉิงเล่นบ้าๆบอๆอีกแล้วหรือไหนมาให้ข้าดูสิเจียงเฉิงก้าวไปยืนข้างหน้าอีหูหยินใช้นิ้วเรียวเล็กทั้งห้าหยิกแขนเขาตีไหล่เขาดังเพี้ยและสั่งสอน เรื่องฝึกวิชาไร้ซึ่งความก้าวหน้าอายุก็ย่างสิบเจ็ดเข้าไปแล้วแต่กลับเหมือนเด็กน้อยไม่ประสาดีแต่พากันทำตัวเหลวไหลไปวันๆเจ้ากับผู้อื่นเหมือนกันหรือไม่ใครรู้ว่าวันหน้าผู้อื่นจะร่วงตูมลงร่องระบายน้ำแห่งใดแต่วันหน้าเจ้าต้องเป็นประมุขสกุลเจียง เจียงเฉิงถูกนางตีจนเซเล็กน้อยจึงก้มหน้าไม่กล้าอธิบายเว่ยอูเชียนรู้ได้โดยไม่ต้องบอกว่า นางต้องกำลังบอกว่ากระทบตนไม่ทางตรงก็ทางอ้อมอีกเป็นแน่พ่อศิษย์น้องด้านข้างแอบแลบลิ้นใส่เขาเว่ยอูเชียนยักคิ้วตอบอี้หูหยินก็ถามขึ้นว่าเว่ยอิงเจ้าทำพิเรนอะไรอีก เว่ยอูเชียนขยับออกมายืนเหมือนอย่างเคยอีหูหยินค่อยบริพาททำตัวเยี่ยงนี้อีกแล้วหากเจ้าไม่หวังความก็น่าก็อย่าดึงเจียงเฉิงมาเกลือกกลั้วกับเจ้าพาให้เขาเสียผู้เสียคน เว่ยอูเชียนพูดอย่างฉงนข้าไม่หวังความก้าวหน้าอย่างนั้นหรือคนก้าวหน้าสุดในป้อมมงกตไม่ใช่ข้าหรอกหรือคนหนุ่มมีความอดทนไม่สูงเป็นต้องได้เถียงสักสองสามประโยค ทันทีได้ยินคำพูดเหล่านี้อีหูหยินก็ขมวดคิ้วด้วยความเดือดดาลเจียงเฉิงจึงรีบตวาดเว่ยอูเชียนหุบปาก เขาหันไปพูดกับมารดาใช่ว่าพวกเราอยาก กรุกตัวยิงว่าวอยู่ในป้อมมงกตเสียหน่อยแต่เวลานี้ไม่ว่าใครออกไปข้างนอกมิได้ไม่ใช่หรือสกุลเหวินยึดพื้นที่ล่าราชการทุกแห่งไปเป็นดินแดนของตัวเอง ต่อให้ข้าอยากออกไปล่ารัตติการแต่ก็ไม่มีที่ให้ลงมืออยู่ดีเก็บตัวอยู่ในบ้านอย่าออกไปก่อเรื่อง อย่าช่วงชิงเหยื่อกับสกุลเหวินนี่ไม่ใช่คำที่ท่านพ่อที่ท่านกับท่านพ่อกำชับไว้หรอกหรืออีหูหยินยิ้มหยันเกรงว่าคราวนี้ต่อให้เจ้าไม่อยากออกไปก็ต้องออกไปแล้ว เจียงเฉิงไม่เข้าใจแต่อีหูหยินไม่สนใจพวกเขาอีกนางเชิดหน้ายืดอกเดินไปตามระเบียงทางเดินสองสาวชายที่อยู่หลังนางหันมาถึงตาดุดันใส่เว่ยอูเชียนและเดินตามเจ้านายไป ตกกลางคืนพวกเขาถึงรู้ว่าไม่อยากออกไปก็ต้องออกไปหมายความว่าอะไรที่แท้สกุลเหวินแห่งสีชานส่งทูตพิเศษมาถ่ายทอดสารโดยสกุลเหวินอ้างเหตุผลว่าตระกูลอื่นสั่งสอนไม่ถูกวิธีและเลยผู้มีความสามารถจึงต้องการให้ทุกตระกูลส่งลูกหลานอย่างน้อยยี่สิบคนไปฉีซานภายในสามวันเพื่อรับการสั่งสอนกล่อมเกลาจากบุคคลที่พวกเขามอบหมายโดยเฉพาะเจียงเฉิงถามอย่างตะลึงงันคนสกุลเหวินกล่าวคำพูดเช่นนี้จริงๆนะหรือหน้าด้านไร้ยังอายเกินไปแล้วเว่ยอูเชียน เสริมว่าทึกทักเอาเองว่าเป็นสุริยันค้ำฟ้าเหนือใครในร้อยตระกูลนะสิสกุลเหวินไม่ได้ทำเรื่องไร้ยางอายอย่างนี้เป็นครั้งแรก พวกมันอาศัยว่าตระกูลใหญ่อำนาจเกรียงไกรปีกลายเริ่มสั่งห้ามตระกูลออกล่าฤทธิการไม่รู้ชิงเหยื่อจากอื่นไปตั้งเท่าไหร่ยึดดินแดนไปตั้งเท่าไหร่แล้ว เจียงเฟียงเจียงเฟิงเหมียนซึ่งนั่งตำแหน่งประธานเอ่ยขึ้นว่ารังระวังคำพูดคำจาด้วยด้วยนะกินข้าวได้แล้ว ในห้องโถงกว้างใหญ่มีคนนั่งอยู่เพียงห้าคนเบื้องหน้าทุกคนมีโต๊ะสี่เหลี่ยมเล็กตั้งอยู่หนึ่งตัวบนโต๊ะบนนั้นมีข้าวปลาอาหารวางอยู่สองสามจานเว่ยเชียนก้มหน้าขยับตะเกียบจู่ๆก็ถูกใครบางคนกระตุกชายเสื้อเมื่อหันไปมองเห็นเจียงเยียนหลี ส่งจานเล็กใบหนึ่งให้ในจานมีเม็ดบัวที่แกะเปลือกด้วยแล้วหลายเม็ดขาวอวบสดใหม่เต็มเม็ด เว่ยอูเชียนกระซิบบอกว่าขอบคุณศิษย์พี่หญิงเจียงเยี่ยนหลียิ้มบางใบหน้าขาวใสยิ่งดวงนั้นพลันเกิดสีเลือดฝาดเพิ่มขึ้นหลายส่วน อีจี้เหยียนเอ่ยน้ำเสียงเยือกเย็นยังจะกินข้าวอะไรอยู่อีกอีกไม่กี่วันพอถึงฉี่ซานแล้วไม่รู้จะมีข้าวพวกเจ้ากินหรือไม่ไม่สู้ถือโอกาสปล่อยพวกเขาทนหิวสักสองสามมื้อตั้งแต่ตอนนี้จะได้ชินเสียแต่เนิ่นๆข้อเสนอสกุลเหวินแห่งฉีซานยื่นให้นี้พวกเขาไม่อาจปฏิเสธก่อนหน้านี้มีตัวอย่างนับไม่ถ้วนว่าหากตระกูลใดกล้ากระด้างกระเดือนขัดคำสั่งก็จะถูกยัดแยกข้อหาพิลึกพิลั่นให้เช่นกบฏต่อลัทธิเสียนเหมินเป็นภัยต่อร้อยตระกูล และอาศัยเหตุผลเหล่านี้ในการกวาดล้างอย่างถูกต้องชอบธรรมเจียงเฟิงเหมียนกล่าวเรียบๆว่ายายเจ้าต้องร้อนรนถึงเพียงนี้ด้วยไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรวันข้าววันนี้ยังก็ยังต้องกิน อีหูหยินตอบโต้อย่างสุดจะทนข้าร้อนรนกันหรือข้าร้อนรนก็ถูกต้องแล้วท่านต่างหากเหตุใดท่านถึงยังทำทองไม่รู้ร้อนรู้หนาวอยู่ได้ท่านไม่ได้ยินหรือว่าคนที่สกุลเหวินส่งมากล่าววาจาเยี่ยงไรเป็นข้าหญิงรับใช้ยังกล้าหยิ่งพยองต่อหน้าข้าในลูกหลานยี่สิบคนที่ส่งไปจำเป็นต้องมีลูกหลานสายตรงของตระกูลรวมอยู่ด้วยลูกหลานสายตรงของตระกูลหมายความว่าอะไรก็คืออาเฉิงกับอาหลีอย่างน้อยต้องมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในนั้นส่งไปทำไมสั่งสอนกล่อมเกล่าหรือตระกูลอื่นเขาสั่งสอนลูกหลานกันอย่างไรต้องให้พวกคนสกุลเหวินมาสอดมือด้วยหรือนี่คือการส่งคนพวกมันข่มเหงและจับเป็นตัวประกันชัดๆเจียงเฉิงกล่าวว่าท่านแม่ท่านอย่าเพิ่งโมโหไปเลยเดี๋ยวข้าไปเอง อีหูหยินบริพาทว่าก็ต้องเป็นเจ้าไปอยู่แล้วไม่เช่นนั้นจะให้พี่สายเจ้าไปหรือดูนางทำตัวเข้าสิป่านนี้อารมณ์ดีนั่งแกะมดบัวอยู่เลยอาหลีเลิกแกะได้แล้วจะแกะให้ใครกินเจ้าเป็นเจ้านายไม่ใช่บ่าวไพร่ของคนอื่นพานได้ยินคำว่าบ่าวไพร่สองคำนี้เว่ยเชียนกลับไม่สะทกสะท้านเขากรอกเม็ดบัวใส่ปากรวดเดียวเกลี้ยงจานแล้วเคี้ยวหยับๆจนในปากเต็มไปด้วยรสชาติหวานสดชื่น เจียงเฟิงเหมียนเงยกลับเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนายหญิงสาม อีหูหยินกล่าวว่าข้าพูดอะไรผิดหรือบ่าวไพร่หรือไม่พอใจยินคำนี้หรือเจียงเฟิงเหมียนข้าก็ถามท่านหนนี้ท่านคิดจะให้เขาไปหรือไม่เจียงเฟิงเหมียนตอบว่าแล้วแต่เจ้าอยากไปก็ไปเว่ยเชี่ยนชูมือขึ้นกล่าวว่าข้าจะไปอีหูหยินยิ้มหยันประเสริฐแท้อยากไปก็ไปไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปและเหตุใดอาเฉิง กลับต้องไปอย่างไร้ทางเลือกเลี้ยงลูกคนอื่นจนมีสภาพเช่นนี้ได้ประมุขเจียงท่านช่างเป็นคนดีเสียจริง ในใจนางมีโทสะคุกรุ่นคิดเพียงอยากระบายความโกรธเกรี้ยวออกมาเท่านั้นหาได้มีเหตุผลอื่นใดไม่ คนที่เหลือต่างเงียบกริบเพื่อปลอบให้นางได้เพื่อปล่อยให้นางได้ระบายโทสะหลังจากนั้นเจียงเฟิงเหมียนจึงพูดขึ้นว่านายหญิงสามเจ้าเหนื่อยล้ากลับไปพักผ่อนเถิดเจียงเฉิงนั่งอยู่ที่เดิมและเงยหน้ามองมารดาว่าท่านแม่อีหูหยินยืนขึ้นเหน็บแนมเจ้าเรียกข้าทำไมอยากให้ข้าพูดให้น้อยหน่อยเหมือนท่านพ่อเจ้าละสิเจ้ามันโง่ข้าบอกแต่เจ้าแต่แรกแล้วว่าชาตินี้เจ้าไม่มีทางเอาชนะเจ้าเด็กที่นั่งข้างๆนั่นได้หรอกบำเพ็ญเพียรก็แพ้ล่ารัตติการก็แพ้กระทั่งแข่งยิงว่าวก็ยังแพ้ช่วยไม่ได้นี่ใครใช้ให้แม่เจ้าเทียบแม่ผู้อื่นไม่ได้เล่าแพ้ก็คือแพ้แม่เจ้าน้อยเนื้อต่ำใจแทนเจ้าบอกเจ้าตั้งกรีครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าไปเกลียดกลัวกับมันเจ้ายังช่วยออกตัวแทนมันเหตุใดข้าถึงคลอดลูกชายเยี่ยงเจ้าออกมาได้ นางเดินออกไปเองทันทีทิ้งให้จางเฉิงนั่งอยู่ที่เดิมโดยที่ประเดี๋ยวหน้าเคี้ยวประเดี๋ยวหน้าขาวซีดเจียงเยินหลีจึงแอบเอาจานใส่เม็ดบัวแกะเปลือกเสร็จแล้วไปวางริมโต๊ะอาหารของเขาเงียบๆ นั่งอยู่ครู่หนึ่งเจียงเฟิงเหมินจึงพูดขึ้นว่าคืนนี้ข้าตรวจนับคนอีกสิบแปดคนพรุ่งนี้พวกเจ้าจงออกเดินทางพร้อมกันเจียงเฉิงผงกศีรษะลังเลว่าควรพูดสิ่งใดต่อแต่ไหนแต่ไรเขาก็ไม่รู้ว่าควรพูดยากับบิดาอย่างไรทว่าเช่นกับทำทุกอย่างได้ดังใจหมายหลังจากซดน้ำแกงหมดก็พูดขึ้นขึ้นว่าท่านอาเจียงท่านไม่มีสิ่งใดจะมอบให้พวกข้าหรือเจียงเฟิงเหมียนยิ้มบางของที่มอบให้พวกเจ้าข้าให้ไปนานแล้วกระบี่อยู่ข้างกายคำซ้อนอยู่ในใจ เว่ยอุเชียนอุทานอ๋อทั้งที่รู้ดีว่าทำไม่ได้แต่ยังคงกระทำใช่หรือไม่ เจียงเฉิงรีบเตือนว่าความหมายไม่ใช่ให้เจ้าดึงดันทำพิเรนทั้งที่รู้ว่าจะเกิดปัญหาหรอกนะ บรรยากาศพวกเขาจึงผ่อนคลายลงบ้าง วันต่อมาก่อนออกเดินทางหลังจากเจียงเฟิงเหมียนอธิบายเรื่องจำเป็นเรียบร้อยแล้วก็พูดทิ้งท้ายไว้ประโยคหนึ่งลูกหลานสกุลเจียงแห่งอินเมิ่งไม่ได้อ่อนแอจนถึงกับ ฟันฝ่าคลื่นลมจากโลกภายนอกไม่ไหวเจียงเยียนหลีตามไปส่งพวกเขาช่วงถนนแล้วช่วงถนนเล่ายัดเยียดเสบียงกรังและอาหารสารพัดอย่างใส่อ้อมแขนของแต่ละคนจนแน่นเอียดด้วยกลัวว่าพวกเขาจะไม่ได้กินอิ่มที่ฉีซานเด็กหนุ่มยี่สิบคนจึงลากร่างอันเต็มด้วยอาหารหนักอึ้งออกเดินทางจากป้อมบงกชจนถึงวันที่สกุลเหวินกำหนดหมายพวกเขามาถึงฝ่ายสั่งสอนกล่อมเกลาซึ่งตั้งอยู่ณ ฉีซานลูกหลานสกุลเซียนน้อยใหญ่ทยอยมาถึงการเป็นจำนวนไม่น้อยแล้วทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นเหล่าอนุชนในจำนวนคนนับร้อยมีไม่น้อยที่รู้จักมักจีหรือคุ้นหน้าคุ้นตากันดีบ้างบ้างจับกลุ่มกันสองสามคนห้าคนบ้างบ้างจับกลุ่มกันเจ็ดหรือแปดคนแต่ละคนพูดด้วยเสียงเบาด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนักดูท่าคงถูกเรียกตัว มาชุมนุมด้วยที่การไม่ค่อยให้เกียรติสักเท่าไรเว่ยอุเชียนกวาดตามองรอบๆและพูดขึ้นว่าทางกูซูก็ส่งคนมาอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเด็กหนุ่มที่สกุลหลานแห่งกูซูส่งมาจึงมีสีหน้าอิดโรยใบหน้าหลานหวังจีขาวซีดเป็นพิเศษแต่ยังคงเย็นชาดุจน้ำค้างแข็งและปิดกั้นตนเองจากผู้อื่นสะพายกระบี่เร้นธุลีไว้ข้างหลังยืนอยู่เพียงลำพังรอบตัวเย็นเงียบเงียบเหงาทีแรกเว่ยเชียนคิดจะเข้าไปทักทายเขาแต่ถูกเจียงเฉิงปรามไว้ว่าอย่าสร้างปัญหาจึงจำต้องถอดใจ ทันใดนั้นเองด้านหน้ามีคนร้องเสียงสั่งส่งเสียงดังลั่นให้ทายาทจากทุกตระกูลไปตั้งแถวหน้ายกพื้นสูงจากนั้นศิษย์สกุลเหวินหลายคนก็เดินเข้ามาตวาดเงียบให้หมดห้ามคุยกัน คนบนยกพื้นโตกว่าพวกเขาไม่เท่าไรดูแล้วน่าจะอายุประมาณสิบแปดสิบเก้าปีแต่กลับหวังมาดหยิ่งพยองส่วนรูปโฉมนั้นพอจะฝืนใจพูดได้ว่าหล่อแต่ก็ชวนผู้พบเห็นรู้สึกเกลี้ยนสะอิดสะเอียนอย่างน่าประหลาดเฉกเช่นเส้นผมมันแผลบของเขาคนผู้นี้คือบุตรชายคนเล็กของประมุขสกุลเหวินแห่งฉีซานมีนามว่าเวินเฉานั่นเองเวินเฉานั่นเอง เหวินเฉาชอบจะเหนือหน้าเป็นอย่างยิ่งและชอบทำตัวเด่นต่อหน้าเหล่าตระกูลเซียนมาแล้วในหลายโอกาสด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงรู้สึกคุ้นหน้าด้านหลังเหวินเฉามีคนยืนรอรับใช้ซ้ายคนขวาคนฝั่งซ้ายเป็นสตรีงามผุดผารูปร่างอรชรอ่อนแอนคิ้วเรียวตาโตงปากแดงดุจเพลิงเสียกระตรงไฟสีดำเหนือริมฝีปากขึ้นผิดที่ผิดทางไปหน่อยเลยชวนให้รู้สึกอยากแค่ทิ้ง ฝั่งขวาเป็นบุรุษดูอายุราวยี่สิบสามสิบยี่สิบสามสิบกว่าปียี่สิบสามสิบกว่าปีตัวสูงไหล่กว้างสีหน้าเฉยเมยแผ่บรรยากาศเย็นชา เหวินเฉายืนมองผู้คนจากบนเนินสูงท่าทางดูกระหยิ่มยิ้มย่องเสียเต็มประดาเขาโบกมือและเอ่ยว่านับแต่นี้จงมอบกระบี่กระบี่มาทีละคน มวลชนแตกต่างแตกตื่นมีคนประท้วงขึ้นผู้บำเพ็ญเพียรไม่ละกระบี่ให้ห่างกายทำไมพวกเราต้องมอบกระบี่เซียนให้ด้วยเหวินเฉาตวัดเมื่อครู่ใครพูดคนจากตระกูลใดจงก้าวออกมาเองชะดีๆ คนทรงเสียงไม่ครู่พันไม่กล้าเอ่ยวาจาด้านล่างยกปืนยังตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งเหวินเฉาค่อยรู้สึกพอใจและพูดต่อนั่นเป็นเพราะตอนนี้ยังมีลูกหลานตระกูลใหญ่ที่ไม่เข้าใจจรรยามารยา จรรยามารยาทไม่รู้จักเชื่อฟังไม่รู้ที่สูงที่ต่ำอย่างพวกเจ้าเสียกันไปถึงรากเหง้าข้าจึงตัดสินใจว่าต้องสั่งสอนกล่อมเกลาพวกเจ้าเวลานี้ไม่รู้ประสานไม่ เกรงกลัวกันถึงขนาดนี้หากไม่รีบดัดนิสัยพวกเจ้าเสียแต่เนิ่นๆ ไม่รู้ภาษา เวลานี้ไม่รู้ภาษาไม่เกรงกลัวกันถึงขนาดนี้หากไม่รีบดัดนิสัยพวกเจ้าเสียแต่เนิ่นๆต่อไปภายหน้าอาจมีคนกำแหงพยายามท้าทายอำนาจปีนขึ้นหัวสกุลเหวินก็เป็นได้ รู้ต้องรู้ว่าเขาริกบีด้วยเจตนาไม่ดีทว่าเวลานี้สกุลเหวินแห่งฉีซานรุ่งเรืองดุจสุริยันยามเที่ยงแต่ละตระกูลจึงเหมือนก้าวย่างบนแผ่นน้ำแข็งบางเฉียบไม่กล้าแม้ต่อต้านแม้แต่น้อยด้วยกลัวว่าหากทำให้เขาไม่พอใจอาจถูกยัดเยียดข้อกล่าวหาจนเดือดร้อนไปถึงคนทั้งตระกูลเลยได้แต่ทนอดกลั้น เจียงเฉิงกดเว่ยอูเชียนไว้เว่ยอูเชียนยังกระซิบถามว่าเจ้ากดข้าไว้ทำไมเจียงเฉิงแค่นเสียงกลัวเจ้าจะก่อเรื่องนะสิ เว่ยเชียนบอกว่าเจ้าคิดมากไปแล้วแม้คนพวกนี้จะน่าสิทธิ์เอียนชวนให้ขยะแขยงแต่ต่อให้ข้าอยากอัดมันก็ไม่เลือกลงมือเวลานี้ให้ตระกูลพวกเราเดือดร้อนเดือดวางใจได้เจียงเฉิงถาม จะคิดจะจับมันยัดกระสอบและซ้อมอีกแล้วหรือข้าว่าวิธีนี้คงใช้ไม่ได้เห็นบุรุษข้างกายเหวินเฉาคนนั้นไหม เว่ยเชียนตอบว่าเห็นแล้วตบะสูงแต่รักษารูปลักษณ์ได้ไม่ดีเท่าที่ควรดูท่ากว่าจะฝึกตนเข้าขั้นคงอายุไม่ใช่น้อยน้อยแล้ว เจียงเฉินกล่าวว่าคนผู้นั้นมีนามว่าเหวินจูหลิว ฉายาหัตถ์สลายโอสถเป็นผู้ติดตามข้างกายเหวินเฉามาที่คอยคุ้มกันเหวินเฉาโดยเฉพาะอย่าได้ล่วงเกินมัน เว่ยเชียนทวนคำหัตถ์สลายโอสถหรือเจียงเฉิงกล่าวใช่ฝ่ามือคู่นั้นของมันน่ากลัวมากอีกทั้งมันยังช่วยเจ้าคนสามานก่อกรรมทำชั่วตอนก่อนหน้านี้มันช่วยเหวิน ทั้งสองมองตรงยังเบื้องหน้าพลางกระซิบกระซาบกันครั้นเห็นบ่าวสกุลเหวินไล่เก็บกระบี่เดินเข้ามาใกล้กระผันเงียบเสียงเว่ยอูเชียงปลดกระบี่ยื่นให้ขณะกันอดไม่ได้เหลือบมองคนสกุลหลานแห่งกูซูทีแรกเขาคิดว่าหลานบังจีต้องปฏิเสธไม่ยอมมอบให้เป็นแน่แต่กลับเกินคาดแม้สีหน้าหลานบังจีเย็นชาจนน่ากลัวทว่ากลับยอมปลดกระบี่คำเหน็บแนมในอีหูหยินกล่าวมาในตอนนั้นกลายเป็นคำพยากรณ์พวกเขามารับการสั่งสอนกล่อมเกลาที่สีชันวันๆได้กินเองน้ำแกงสายจงเจ๋งอาหารที่เจียงยันหลีแขวนมาให้เต็มร่างพวกเขาถูกริบเกลี้ยงตั้งแต่แรกอีกทั้งเด็กหนุ่มทายาทตระกูลเซียนพวกนี้ไม่มีผู้ใดเคยงดเว้นธัญญาหารจึงมิอาจกล่าวได้ว่าไม่ลำบาก วิธีการบำเพ็ญเพียรงดการกินอาหารซึ่งอาจงดกินอาหารประเภทธัญพืชหลักห้าชนิดเช่นข้าวสาลีข้าวโพดข้าวฟ่างถั่วข้าวบ้างข้าวว่างงาหรืองดกินอาหารเลย การสั่งสอนกล่อมเกลาที่สกุลเหวินแห่งฉีชานว่าคือการแจกบันทึกสารัถะแห่งสกุลเหวินให้ฉบับหนึ่งซึ่งคัดลอกประวัติความรุ่งโรจน์และคำคมของอดีตประมุขรวมถึงผู้มีชื่อเสียงสกุลเหวินไว้ถี่ยิบหนึ่งคนได้รับแจกหนึ่งฉบับพร้อมทั้งถูกสั่งให้ท่องอย่างแม่นยำจำให้ขึ้นใจตลอดเวลาทุกวันเหวินเฉาจะยืนอยู่สูงและกล่าวปาฐกถาต่อหน้าทุกคนสั่งทุกคนแซ่ซ้องตนอย่างพร้อมเพรียง ทุกคำพูดทุกการกระทำล้วนแต่ให้ดูเขาเป็นแบบอย่างยามล่ารัตติกาลเหวินเฉาก็พาเหล่าลูกหลานตระกูลเซียนไปด้วยโดยบังคับให้วิ่งนำหน้าเพื่อเบิกทางดึงดูดความสนใจของภูตผีปีศาจและสู้เสี่ยงตายอย่างสุดความสามารถส่วนตัวเองจะออกมาในช่วงสุดท้ายจากการล้มสัตว์ภูตที่ถูกอื่นทำร้ายจนร่อแร่แล้วอย่างสบายสบายเมื่อตัดหัวสัตว์ภูตนั้นเสร็จก็จะเอาไปคุยโวไว้เป็นผลงานสร้างความดีความชอบของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวหากเหวินเฉาไม่ถูกชะตาใครเป็นพิเศษก็เขาจะจับคนนั้นออกมาประณามต่อหน้าธารกำนัลบริพาทฝ่ายตรงข้ามเสียยิ่งกว่าเป็นสุนัขสุกรเมื่อสองปีก่อนตอนเข้าร่วมชุมนุมร้อยตระกูลครั้งใหญ่ของสกุลเหวินแห่งฉีซานในวันแข่งยิงธนู เหวินเฉาลงสนามพร้อมกับเว่ยอูเชียนและคนอื่นเขามั่นใจมากว่าตัวเองจะได้ครองที่หนึ่งนึกว่าคนอื่นจะต้องยอมออมมือให้ตนแน่ผลปรากฏว่าตอนยิงสามดอกแรกดอกที่หนึ่งเข้าเป้าดอกที่สองพลาดเป้าดอกสามยิงโดนหุ่นกระดาษผิดตัวเดิมทีควรออกจากสนามทันทีแต่เหวินเฉาไม่ยอมคนอื่นไม่กล้าจะว่าอะไรเขาสุดท้ายพอนับคะแนนผู้มีผลงานการรบที่ดีสุดสี่อันดับแรกได้แก่เว่ยอูเชียนหลานซีเฉินจินจือเชียนและหลานหวังจีหากหลานวังจีไม่ได้ออกจากสนามแข่งขันก่อนกำหนดคงทำให้ได้คะแนนดีกว่านี้เหวินเฉารู้สึกเสียหน้ามาก ดังนั้นเขาจึงจงเกียรติจงชังสี่คนนี้มากเป็นพิเศษหนนี้หลานซีเฉินมิได้มาด้วยเขาจึงเพ่งเล็งสามคนที่เหลือประณามต่อหน้าธารกำนัลเป็นประจำทุกวันอุสดาอย่างเอิกกระเริกคนที่อัดอั้นตันใจที่สุดคือจินจือเซียนแต่เล็กจนโตเขาเติบโตมาโดยมีบิดามารดาประคบประหงม ไหนเลยจะเคยถูกลบหลู่ดูหมิ่นเช่นนี้หากไม่ใช่เพราะลูกหลานสกุลจินแห่งหลานหลินคนอื่นคอยห้ามเขาเอาไว้ กอบกับเวินจูหลิวไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่รับมือได้โดยง่ายเขาคงกระโดดขึ้นไปซัดเหวินเฉาให้ตายตกตามกันตั้งแต่วันแรกแล้ว ส่วนหลานหวังจีมีท่าทีใจสงบดุจน้ำนิ่งเพิกเฉยต่อทุกสรรพสิ่งราวกับวิญญาณหลุดออกจากร่างฝ่ายเว่ยอูเชียนถูกเวินฮูหยินถูกอี้ฮูหยินกลดาสารพัดสารพันที่ป้อมมงกตมาหลายปีลงจากยกพื้นมาจึงยังหัวเราะหิหิไม่ได้เห็นเรื่องนี้อยู่ในสายตาด้วยซ้ำวันนี้ทุกคนถูกบ่าวสกุลเหวินปลุกให้ตื่นตั้งแต่รุ่งสางอีกแล้วและโดนไล่ต้อนไปให้เดินไปยังสถานที่ร่ารัตติกาลแห่งใหม่เสมือนว่าฝูงสัตว์ปีกตามบ้าน สถานที่ร่ารัตติกาลครั้งนี้มีนามว่าเขาทาราชิงครบ จบตอนนะครับขอบคุณครับ